สวัสดีครับผมโจ๊กไอศครีมครับผม AKA คืออะไรครับมันแปลว่าอะไร AKA เนี่ยเห็นคนเขาพูดกันผมเคยไปตามหาแล้วเว้ยว่าเฮ้ยทำไมฮิปฮอปมันต้องมี AKA ไป search Google มาเว้ยแม่งคือร้านปิ้งย่าง <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยฮิปฮอปชอบปิ้งย่างเหรอครับ
ย่อมาจาก as no as
อ๋อ as no as
รู้จักกันในนามก็คือเป็นฉายา
อ๋อ งั้นไอ้ร้านปิ้งย่างก็รู้จักกันในนาม
อากะ
เอาล่ะ
มีน้องๆที่เขาดู Show Me The Money ครับเขาบอกว่าอยากเห็นพี่โจ๊ก
ครับ ครับผม
ไอศครีมไปไหนทำไมไม่มาลงซีซั่น2อะไรอย่างนี้
อ๋อครับ
ก็เลยจะให้พี่มาแรป1วันมี mission ให้คุยกับคนแปลกหน้าคุยกับคนอื่นเนี่ยห้ามพูดปกติเลยต้องแรปอย่างเดียว
สบายได้ทุกภาษาอยู่แล้วแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะครับเนี่ย
พร้อมพงษ์ครับ
นี่ทำเป็นถามทีวีอ่ะเขาทีวีเลยเฮ้ยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแม่งก็นัดกันมาที่พร้อมพงษ์อยู่แล้วไงบอกให้เขารู้ไงว่าเราอยู่ที่พร้อมพงษ์ mission แรกคือเราจะไปทำอะไรก่อน
ไปแรปสั่งข้าว
สั่งข้าว
ถ้าพี่แรปหลุดปุ๊บผมจะเพิ่มความเป็นฮิปฮอปในตัวพี่ก็คือจะมี accessory มาให้เป็นแบบสร้อยทองของฮิปฮอปอย่างเงี้ย
เนาะ
รอยสักมี prop มาให้เป็นบทลงโทษ
อ๋อ โอเคสบายมากได้งั้นเราจะไปสั่งข้าวกันแล้วใครจะกินนะครับ
เอาพี่กินเอง one day ของพี่ไงไปแล้ว
อ๋อ One Day Rap โยโย่ สวัสดีครับพี่รปภที่น่ารักวันนี้ผมหิวข้าวจังเลยครับพี่ครับพาผมบอกพาให้ไปกินข้าวได้ไหมครับร้านไหนที่ว่าอร่อยบอกผมหน่อยได้ไหมครับตอนนี้น้ำย่อยผมเริ่มจะออกมานิดหน่อยพี่บอกผมหน่อยพี่คุยกับผมหน่อยสิครับ <laughs> มีร้านไหนครับพี่ <laughs> พี่เขาบอกยังไม่ได้กินแถวนี้เขาห่อมาให้เมียเขาทำให้กิน <laughs> โอ้โหคนเยอะเลย เดี๋ยวรอก่อน เข้าไปนวดไหมล่ะนวดรอกันเลย
ส่วนตัวไว้แหละ one day เลยคือมีนวดด้วยเหรอ
เอามีนวดด้วย โย โยโย คุณพี่ทั้งมีน่องไก่ปีกไก่และไข่ไก่ผมไม่รู้จะซื้ออะไรงั้นผมขอซื้ออันนี้ได้ไหมเศษแป้งพี่ขายยังไงครับพี่ขอซื้อสักถุงสักทีได้ไหมครับคุณพี่ครับขอซื้อแค่เศษแป้งอยู่ตรงนี้ราคาเท่าไหร่บอกความในใจผมมาเลยก็ได้ครับพี่
ไม่ได้ขายค่ะ แถมฟรีเลยค่ะ
อ๋ออ่ะเดี๋ยวผมซื้ออันนี้เอาไข่อันหนึ่ง
ค่ะ
อ้าวแรปไง
อ๋อรับพี่ดูตายแล้วเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยมาเพิ่มความแรปหน่อย
เพิ่มความแรปหน่อย
เพิ่มความแรปหน่อย สร้อยก่อนเลยสร้อยก่อนเลย
โอ้ต้องมีสร้อยด้วย อ่ะ20 บาทแบบว่าไม่ต้องทอนอันนี้คือเงินสดๆร้อนๆขอบคุณครับคุณพี่ <laughs> ไปเราไปหาอะไรต่อ สวัสดีครับ โย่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 ไส้กรอกอีสานคุณพี่ทำนานมายังครับพี่
มานานแล้วครับ
นี่ เป็นไง battle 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 เป็นสูตรของใครเป็นสูตรของบ้านหรือสูตรของพี่
พี่นี่แหละ
นี่ไงนี่ไง นี่ ไส้กรอกอีสานคือสูตรของพี่ไอ้ส่วนอันนี้มันสูตรของใคร
ผมนี่แหละครับ
นี่ เป็นไงแล้ว ช่วยบอกราคาผมหน่อยได้ครับว่าอันเท่าไหร่ราคายังไงเวลาพี่ขาย
10 บาทแล้วก็10 บาทแล้วก็20ครับ
นี่ งั้นผมขอซื้อหนึ่งอันจะได้ไหมพี่อันเดียวทุ่นๆมีเงินแค่นี้
ได้ครับได้
ไม่ซื้อเป็นคู่ผมอยากได้เป็นขี้แบบนี้พี่ขายให้ผมได้ไหมครับคุณพี่
ได้ครับ
เท่าไหร่
อันละ10ครับ
<laughs> คู่10 บาทลูกเดียวก็10 บาทงั้นผมเอาหนึ่งลูกเอามา2 อันก็ได้พี่มันจะเหลือใช่ไหม
เอาคุยเดี๋ยวนี้
ฮะ
เอาเพิ่มความแรปหน่อย
พูดไม่ได้เลยเพิ่มความแรป
สุพักพี่สุพัก
ใครวะ
เฮ้ยเดี๋ยวก็เหมือนเดี๋ยวขึ้นภาพข้างๆให้โทษนะพี่
ครับผม
เฮ้ยเหมือนหน้าคนพักอะ
มันจะไม่เหมือนตรงนี้แหละเนี่ยมึงดูถุงอะไรเต็มกูเนี่ยนี่ก็ไป2 ล้านเองเนี่ย
2 ล้านเอง
เออ
20 ล้านไปเลย
โอ้ตายตายเลยครับพี่ครับ ครับอ๋อส่งอะไรครับ เท่าไหร่ครับอ๋อได้ครับเลขอะไรฮะ มาโดนละเคอรี่ครับผม
086ครับพี่
เดี๋ยว <laughs> ธนาคารอะไรครับธนาคารอะไรฮะ
เป็นพร้อมเพย์เบอร์โทรครับพี่
อ๋อโอเคพร้อมเพย์นะพร้อมเพย์ พร้อมเพย์เบอร์โทร <laughs> ไม่โทรพร้อมเพย์เบอร์โทรโทรมาเลยตอนนี้เนี่ย <laughs> แป๊บพี่แป๊บ
ธนาคารคิดดอกครับพี่
ผมโอนตัง พร้อมเพย์พร้อมเพย์ เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
735 บาทครับพี่
735
ครับพี่ อันนี้ของเอาไว้ไหนพี่
วางไว้หน้าบ้านเลยครับ โอ้โหคุณแรปตั้งนานพร้อมไอ้เคอรี่มาเรียบร้อย อุตส่าห์แบบแอปไว้ตั้งนานเคอรี่พี่ครับส่งของมียอดจ่าย735 บาทมึงโทรมาอะไรผิดเวลาเนี่ยฮิปฮอปเลยกู โย่ โย่โย่โย่นี่คือความเป็นฮิปฮอปเวลาเจอกันต้องทักทาย yo what's up guy อ้าววันนี้เอาไปเลยก่อนหนึ่งเส้นเดี๋ยวผมจะมอบให้วันไหนที่ไป Show Me The Money เดี๋ยวจะมอบแบบเส้นใหญ่เย่เย่ดุดเฮ้ยดุด เฮ้ย เย่ เย่ คุณเป็นอาสาครับ เย้ เดินมาไกลของก็เยอะนี่ตอนนี้มันเริ่มเป็นรถพุ่มพวงแล้วนี่ถ้าขี่ไปก็กับข้าวมาแล้วครับกับข้าวได้เลยเนี่ยซื้อน้ำกินดีกว่านี่
กาแฟอร่อยโออิชิไอโซฮิโออิชิมาคุณนายอ่ะ
Yeah Yes, bring a hundred tire free and I'm fry and it's here for.
อ้าวไม่ใช่ญี่ปุ่นเหรอ
อ่ะ Yeah, I know ขนมสนุนไทยว่า
อันไทยแลนด์
It is tons tony บ่อ่ะ
ลาว
อ่ะขนมตอนสตอนอยู่อ่ะคิโนมาก็เลย
เป็นคนไทยชิโนก็เมื่อวานนี้อะสิ
คิโนมันสนามาดูสิโอ้คือจะมิสนั่นอ่ะ
เขมรเขมร
คอมเมนต์กันโอ้ยซิมบานเด
อ่ะខ្ញុំមានប្រក់ មៀង ខ្ញៃ
เออคอมเมนต์เมีย
ត្រែមៀងស្រឹម
กาแฟกระเจียไปแอมไปแอม
อินเดียอินเดีย
ไออิตาเดียอินเดียกูจะมา
คือคุณป้าเขาอาจจะไม่รู้แรปฮิปฮอปเลย
อันนี้รายการอะไรคะฮิปฮอปเหรอคะ
Yeah hip hop yo hip hop
ชอบคอมเมนต์อ่ะโอ้โอ้เออเอยอ่ะเปะเปะโอ้เออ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 อย่างเงี้ยนะ
ฮะ เยอะ
มาเจอป้า
ป้าไปร้านอื่น
ไข่ปัง
นี่ดีกว่าเดี๋ยวจะชอยสั่งดีกว่าเออเงยชะเออเงยเออเงยชะเออเงยวันนี้เรามาซื้อน้ำกับคุณป้า
โอ้ ขา
วันนี้เรามาซื้อน้ำแล้วกับคุณป้า
มน
วันนี้เรามาซื้อน้ำกับคุณป้ามนวันนี้เรามาซื้อน้ำมากับคุณป้ามนคุณป้านั้นขายอะไรที่มันคนใช่ไหม
กาแฟโบราณ
<laughs> เออมีกาแฟโบราณและทางบ้านเขาชอบกินอะไร
กินโอเลี้ยง
<laughs> แล้วเลี้ยงของป้าจะขายยังไงอะขายแก้วเท่าไหร่ช่วยบอกผมที
ที่จูบาท
20 บาท
ใช่แล้ว
ถ้าไม่ใช่โอเลี้ยงมันมีน้ำอะไรที่เขา
ชามะนาวอร่อยที่สุดในโลก
<laughs> มันมีแก้วกี่ไซส์แล้วด้วยกี่บาทมันมีแก้วกี่ไซส์กี่บาท
สองไส้ มี20 บาทแล้วก็มี30 บาทแล้วก็มี35 25
<laughs> ไหนบอก2ไซส์ <laughs> พูดมา4ราคา2ไซส์นี่ราคาคนไทยกับคนต่างชาติเหรอ
อันนี้ก็ราคาคนที่ชอบกินเยอะๆ
อ่า
เจมโจน
อ่า
อร่อยอร่อยโออิชิอามาคุณนาย
อา
อ่อกกาแฟกระเจี๊ยบกาแฟกระเจี๊ยบไปแอมไปแอมมา30
อ่า
บาท ถ้าฝรั่งเขาเรียกว่า 70 บาทถ้าญี่ปุ่นก็ว่าซันจูโก
เขา คุณป้าครับผมขอถามสักนิดหนึ่งคุณป้าครับผมขอถามสักนิดหนึ่งคุณป้ามีผัวลูกครึ่งหรือผัวคนไทย
หัวลาวจ้ะ
ก็เห็นคุณป้าพูดทีหลายๆภาษาก็เห็นคุณป้าพูดที่ได้หลายภาษาผมคิดว่าป้าเจออันเท่าขามาแน่
ไอ้ป้าก็อยากจะเจอทุกชาติแต่มันไม่เอาป้า
ดูป้าเขาชอบ งั้นมีน้ำอะไรที่ว่าอร่อยผมมาขอกินหน่อยสักแก้วไหมได้ไหม
ชามะนาวอร่อยที่สุดในสามโลกหนูทำชามะนาว
อ่ะ โอเคชามะนาว
แก้วแรกก่อนว่าอร่อยโคตรโคตรมี แม่เลี้ยงนี่ไงเขาก็เลี้ยงเองแต่เขาจ่าย
ก่อนที่จากกันไปต้อง10 นิ้วพนมต้องก้มกอบขอบคุณนะเอชา เอชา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 หน่อยแน่ขอบคุณครับนี่เดี๋ยวเราจะมาหาอะไรกินนี่ไงผมเจอนี่แล้วเฮ้เฮ้ โยโย่ สับไกเพลงมาโย โยโย Yo, has break the town fine and it's tony break. Hand straight from and fine and it's tiny break. It's rock break study break and want to stay your friend night. Rush get your breaks. เขาสนใจกูไหมเนี่ย Yeah, yeah. It's hey yo bro. Oh, hey yo. Strike running fry take and your break is coming free down like race knee. How much break is fine it's tiny break you free knee and stay your break funny tiny break you break it there. Yeah, yeah.
Yeah, man.
Yeah. อ๋อ
ผมว่าเขาไม่ฟังพี่เพราะว่ายังไม่แรปพอเพิ่มฟันทองให้พี่หน่อย
อ๋อ
อ่า
ได้ยังเป็นฮิปฮอปต้องฟันทอง
ใช่ใช่ใช่
โหแล้วมึงก็เอาอะไรลายมาเลยเชียร์เหี้ย
ฟันทองก่อนฟันทอง
ฮิปฮอปต้องรวย
ใส่ฟันทองปุ๊บเขาฟังแน่นอนตัดสาย
อาหารไง เหมือนยังโอมไหมวะ ยังโอมอ่ะแย่ เวลายังโอมยังไม่มีฟันทองนะ ทำไมวะ เวลายังโอมไม่มีฟันทองอ่ะก็จะพูดธรรมดาตอนนี้ยังโอมมีฟันทองแล้วเย่กายสวัสดียังไม่ได้นอน
ป้ายยังไม่ออกเลยพี่
ฮะป้ายังไม่ออกอ่ะไม่เห็นแกเลย
ชิบหายแล้ว ไม่รู้ บิวยืดกาวยืดน้ำลายเนี่ย
รายการแล้วเนี่ย Hello guy.
What's up, man?
Yeah. Yeah. What is my name?
ไม่รู้
<laughs> ทำไมเขาไม่รู้อ่ะ
Language rap. Five language rap.
Yeah.
พูดอะไร
นะ
ภาษาไทย และ
Yo. It's breaking town under freak engine now. อ่ะให้เฮียแกก็ให้รำคาญที่หาย Yo yo Break straight try Freud and next straight and you try your body from the honey breaking on the Tory. I speaking burning on the turn body fry. I do want to speak the brain entire radio I yeah.
จีน
求我财少是从王之差小，亲像我谁少之财呀，亲从王仔有财用人亲潮啊耶，这是谁强超啊是少王切啊。
อินเดีย
伊那希么瑞哈尼耶耶，阿里金么瑞个贝人耶。
ญี่ปุ่น
ここに空気なここにけにくぬすか、かにけにこねかかにかにけ、きにくむにくにくにかかのこれしにめ。
เขมรเขมร
เขมร พระเมียงขยมมุมไตรเมียงเปรียเมียงคมมุมไตรมุมไตรเมืองเปรียเปรียเมียงไตรเมืองสไตรยมเคลียเมียงเสียเมียงพรหมสตรมมุมเปรีย
บองชู
បងឈូកលេងបវរីស្តវគេដូមកជួយបរូមីគេប្រណបអបរបរបគីដូសុបបរូរីសបរគេក Yeah เป็นไง นี่สุดยอดได้เพื่อน What is your name?
Fred.
It's breaking one time I'm freaking it's tell me over free I'm business it's my freaking
ไม่ไป
It's I'm tomorrow at funny time free it's now business but 23 dollar free now.
ไม่เข้าใจ
อ้าวเนี่ยพูดภาษาไทยได้แล้วพี่ไม่พูดแล้วครับ พี่พูดภาษาไทยได้ทำไมพี่ไม่พูดแต่แรก
ไม่เข้าใจคุณพูดอะไร
มีเมียเป็นคนไทยไหม
มีแฟนคนไทย
มีแฟนคนไทยแต่ไม่ใช่เมีย
ใช่ ไม่ใช่เมียยังไม่มี
มี อ๋อแล้วมีแฟนคนไทยมากี่คนละ
เขียนหนึ่งคนอันตราย
หนึ่งคนอันตรายโอเคนี่ร้านทำอะไรเนี่ยตรงนี้
ตำแซนด์วิชตำแซนด์วิชของเวียดนาม
ทำ อ๋อทำแซนด์วิชของเวียดนามนี่เราเช่าอยู่ตรงนี้ทำคนเดียวเลย
ใช่คนเดียว
ทำมานานไหมฮะ
ประมาณ4 เดือน
4 เดือน
ใช่ครับ
แล้วเมื่อก่อนทำอะไรอ่ะ
ก่อนผมทำงานกับอาจารย์สักยันเราไปเที่ยวที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ประเทศอเมริกา
อ๋อ อ๋อโอ้ทำไหนก็เขาดูหน่อยอันนี้คือเขาเรียกว่า
มาเสน่ห์
มหาเสน่ห์
ใช่ครับ
อันนี้แหละครับ
อันนี้เป็นยังครู
ฮะ
ยังครู
ยันครู
ใช่ครับ
และอันนี้
อันนี้เป็นคาถานี่มังกร
มังกร
อืม
โอ้โห ฝั่งนี้ก็มีโอ้โหแปลว่ามีทั้งหมดเลยเต็มหลังเต็มอะไรอย่างนี้เลยป่ะ
โอ้ยมีน้อย
อุ้ย นี่ก็เรียกเสือ
ใช่เสื้อตอนนี้มี
จริงๆเนี่ยผมเนี่ยก็เป็นคนเล่นของเหมือนกันช่วยดูลายสักผมหน่อย
คุณ
นี่ <laughs> ช่วยดูหน่อย
คนติ่นมาก สวยมาก
นี่ อันนี้ก็เป็นอะไรเป็น
มังกร
มังกรเหรอ่ะมังกรนี้เขาเล่าถึงเรื่องอะไรคงกระพัน
กงกระปัน
อย่า โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับโชคดีครับ
ครับสวัสดีครับ สำหรับวันนี้ครับผมได้มาแบบ one day rap ใครที่แบบอยากชมการแรปมากๆ การดูแรปเยอะๆ ติดตามที่ Show Me The Money ช่องนี้ได้เลยครับผม ซึ่งจะมีอะไรมามากมาย นี่คือคน request อยากให้ผมมาแรปในกรุงเทพ แล้วผมมาเจอพี่คนนี้พอดี เขาไม่ใช่คนแรปเปอร์ แต่เขาเป็นช่างสักเป็นไงใช่ไหมพี่ เป็นช่างสักเหรออ๋อพี่ลองแบบพูดฝากติดตามให้หน่อยนะ
Subscribe Hai Tong show me the money.
สำเนียงเราไม่ได้อะ subscribe อะ subscribe อะไรพูดดิ
Subscribe.
เนี่ย sub ไหนพูด sub ดิ
Sub.
นี่ก็พูดได้ subscribe
Subscribe.
เนี่ยไม่ยอมตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษอะเราอะเอาเป็นว่าวันนี้ครับ สนุกมากครับผมรอติดตามว่าช่อง Show Me The Money เนี่ยมีกิจกรรมอะไรดีๆ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Show Me The Money ด้วยครับผมวันนี้ผมโจ๊กไอศครีมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ